สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีครับ ครับ
<laughs> ก็ได้ยินข่าวว่าหมานเนี่ย
ไอ้เดี๋ยวไฟปนนี่แหละ
บอสแม่
เอื้อนหักจะเดินบอดมาละ
เอ้ยถ้าเทียได้ติปแม่
ผมวัดจริงเป็นลำเพื่อนสวัสดีครับ
ผู้สาวไปใส่
ผู้ตาเก็บของให้ แม่เฒ่าอยู่ครับ
โอ้เรือมันเจียมให้เจ้าของ
ครับ
เพียงใดได้จักตัวละเขียด
เขียนหน้าเลยผมเก็บตัวแล้ว
กินไม่ข้าวต้ม
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
จักถ้วยแล้ว
เก็บของแล้วกินในถ้วยยังไง กินหน้าดอก
หรือผู้สาวผู้สาว
ตัวเอง
ตัวเอง
เขาถามหาเนี่ย
เออตัวเองก็ตามหา
หัวใจเขาถามหา โอเค
เออถามดูหน่อยกินลูกชิ้นบ่ตัวเอง
เขาซื้อให้แล้วผมซื้อให้แล้ว
นั่นเห็นไหม
อยู่ไหน
นี่ไง ลูกชิ้นชีสแม่มีไหม นั่น
นั่นแหละกินก็สั่งเอาดีตัวเอง
เหลือ
เอากี่บาทแล้ว
เอากี่ไม้สันดอก
เอากี่ไม้ละท้อ
วะ โซ่พนะ
แล้ววัดจะให้ท้อ เอ๊ะ
ฟ้ามีแต่คนเอิญบอดดิเต็มอยู่
เออเต็มอยู่
โอ้สะอ่อนบอดปิงฝากเนื้อฝากตัวเนี่ยเด้อ
ครับผมครับ
มาเทียนอยู่นี่ตกงานเพิ่นว่าเอามาล่ำเท่า
เออบอกเลยนะ
ก็สิได้ไปสมัครตัวบัดนี้
มันดูในกรอบ
เออ
บ้านผม
โอ้
ผมบอลหน่อยนะ
ต้องอยู่ในกรอบบ่
เรื่องกรอบ
<laughs> เดี๋ยวถามผู้สาวมาก่อนเนาะ
ครับผมครับครับโอเค
บังยังก่อน
บ้างกัน บ้างเปิดกุ้มเปิดครับผมแม่ตัว สวัสดีครับผมวัดดิ่งเป็นลำเพลินสวัสดีครับอีพอมาห้วย อย่ายุ่งอีบัวไปเลยเออ
เกือบไม่ได้ค่ารถกลับบ้าน
อย่าไม่ได้เข้าครับบ้านครับน้อง อย่าไปยามเนี่ย
เขาจะว่าจังได๋บ่เนี่ยคอมเมนต์ได้อ่านบ่
ฮะ
ได้ไปอ่านมึงคอมเมนต์บ่
อ่านมึงแบบวัดดิ่งมาจากบ้านฮักพี่เก๋ มาจากต้องกันเก๋จุบัตตามันว่ะ
พี่มาเรียโอนเงินมาแล้ว 2,000
โอ้ครับ
เดี๋ยวพี่พาไปซื้อ
ครับผมครับ
เสื้อผ้าพี่มาเรีย ขอบคุณนะคะ
ที่
สนับสนุนสร้างตัวน้อยๆนะคะ
ขอบคุณ
แล้วก็ค่าอาหารค่าอ้อย
ค่าอ้อย
ค่าอ้อยเลี้ยงสร้างค่ะ
คือจะพายตั้ง
ผู้ตามาแล้วพี่น้องตัวเอง
บอสสั่งกินไม่เป็นแล้ว
สั่งชีสเมาหมดเลย
คุณกินให้หมดนะ
วันนี้ถ้วยที่3แล้วนะ
มันยิ่งแล้วเนี่ย
มันยิ่ง
ท้องยิ่ง
เมื่อคืนขอบคุณ
ไม่น่ารู้แล้ว
พี่มาเรีย พี่มาเรีย
พี่มาเรียนะคะที่
มึงดูพี่น้องโอ้ย
ให้มาลัยแล้วเนาะใช่ไหม
ครับ
พี่มาเรีย
ขอบคุณครับ
ค่ะได้รับแล้วนะคะจากพี่เก๋ขอบคุณพี่เก๋ด้วยนะคะ
ครับได้ทหารบ่
เออ
โอ้
เขาก็ได้อยู่เนี่ย
ได้กี่บาทล่ะ
ปากจะบอก
ทำไมไม่ผัวหาเมียเมียน
<laughs> ว่าหาเมียเมียน
เมียมาเมียได้ก็บอก
บอกพ่อหรือยัง
บอกแล้วไม่เลย เห็นไหมเขาประกาศผมเปิดเนี่ยเขาเปิดตัวแล้วนะตัวเอง
อืม อืม
บอสจริงเพชรลำเปินครับ
กลุ่มเปิดต้นไหน พ่อ
ฮะ
พ่อ
ตอนคุณเปิดตัวเองไม่ได้อยู่หรอ
ไม่
อืม
ฮะ
เธอเรียกเธอต้องถามพ่อก่อน
เอาพ่อจะอยู่ข้างๆเลยกับแม่นะ
เออ
เอาพ่อทูลน่ะ
เออ
เขาไม่รู้ว่าเธอ
เอาพ่อ
เขา
อยู่
เท่าทูลน่ะพ่อเท่า
เปิดตัวแล้ว
เออ
ทูลพ่อเท่าผู้ใหญ่บ้านกับพ่อกับแม่เนาะ
ไม่บอกแม่ยังไง
เออบอสปิง
หนูสั่งแล้วแม่ไม่กินอีกบอก พี่ปิงเลี้ยง
แม่ กินเกี๊ยวเหรอ
พี่ปิงเลี้ยง
แม่เอาใส่หยังใส่ถุงติ
แล้วเราเพิ่นว่าให้ใส่ถุงขึ้นรถ
เนี่ย
แม่
เพิ่นว่า
แม่มาฟังอันนี้
ได้ด้วย
อันนี้บ่
เร็ว
แม่แม่
อันนี้ใส่จานก็ได้
ชีสไหม
อ๋อ
แม่แม่แม่ครับแม่เดี๋ยวผมเลี้ยงด้อก
โอ เอาใจแม่เฒ่าแท้
มีเกี๊ยวไหมคะ แม่คะเกี๊ยวเหลือไหม
เยอะหมดแล้วลูก
โอเค
มันนู่นนี่มันพ่อ1,200ไปเลย
เอียง
อยู่ในตู้นะลูกชิ้นน่ะ
ป้าสิเมาตี
ไม่ถามดู
โอ้โอ้
โอ้
โอ้
บ่แม่ในตูนหมดพ่อวันสามบ่พะนะ ถามซื่อๆว่ามามันสิเมา
ตามมาคือ้
เว ยหาเนาะ
บอดบอด
ดูดิแม่
เอานี่วางเนี่ย
มาดูมาดูมาดูแม่จะกินอะไรเร็วๆเดินมาเดินมาแม่จะกินอะไร
มาแล้วค่ะชีสอันนี้บอสบอสเลี้ยงนะคะ
โอ้ บอดแน่นอนเหรอ
มื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นเป็นเสีย
อะไรครับเรียกเกิน 20
โอ้ยนั่งมาได้มาไล่หลายเด้บอสเปียง
อะไรผมเลี้ยงเรียกเกิน20
แม่นี่ของหนูบ่
<laughs> อย่าเกิน20
เรียกเกิน20
ไม่ถูก
เอาหนูต้องใส่ถุงแหม
เอากินบัดนี้ผู้สาวอยู่ไหน
ว่าใจเราไว้หาใส่ถุงขึ้นรถว่าจะ
เอาจังหวัด
โอเคค่ะไม่เป็นไร
เอา โอ
เนี่ย
ไม่เป็นไร
เคบ่เอาใส่ถ้วยบ่
นี่นี่นี่
ตัวเอง
นี่
เอินมาตัวเอง
โอเคโอเค
เดินไปซื้อใหม่ไป
ไปซื้อใหม่วะเนี่ย
นี่
ป้า
หนึ่งในโมน่ะหนึ่งในโมน่ะ ในโมดังนะ
บอส
ลูกชิ้นดังนะ
ป้าโม
สั่งแล้วว่าเป็นบอสเป็น
บอดเลี้ยงลูกชิ้น
น้ำโม
ยังจ้า
บอดเลี้ยงลูกชิ้น
อยู่
ฮะ
บอดเลี้ยงลูกชิ้น
แม่
อืม
ซ้อ
ของหนูเท่าไหร่คะ
ก็
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว
ซอ
จ่ายแล้วแต่แก้ใจแล้ว
เมื่อนี้จะบอกสู่ฟังเมื่อนี้จะบอกสู่ฟังว่า
จ่ายให้แม่ด้วยสิ
เออ
กี่บาทกว่าแม่
ของแม่ประมาณเท่าไหร่คะ
แล้วก็อันนี้อีกเป็น60
60 บาท
บวกของแม่ด้วยค่ะ
จ้านี่แหละบอกแล้ว
พ่อบ้านสองหย่อน
มา
สามนาทีเลย
ก็มีอ่ะ
เอ๊
มีพ่อเก็บ
เมื่อนี้มีแต่
ขอบคุณ
ให้พ่อไอ้ตัว
คนถามว่าอัน บอสปิงกับซ้อดีม
เนี่ย
คือดังแท้วะ
ดังตัวกำลังกุ
ว่า
เขาเปิดตัวตัวเองกูเปิดเขาเปิดตัวแล้วอย่าพูดมากเลยไม่พูดเลย
ดจีนเนี่ย เออ
เมื่อคืน
อะไรอะไรก็เป็นของเราหมดแหละ
ได้ยินเสียงหัวดูข่อยบ่
อนาคตอะไรอะไรก็เป็นของเราหมด
ข่อยหัวจนปวดกราม
ลูกว่าเอา อย่าได้ปั่นมูน
เออว่า
ลูกไม่เอาว่า
แต่ว่าได้ยิน
พ่อลูกอย่าได้ปั่นมูน
อยู่บ่
แล้วก็
ได้ยิน
บ่มีใครมีหน้า
แล้วก็บ่มีให้บ่มีหน้าเพราะว่าบ่อยากให้รู้ลำบากเพราะว่า
เออ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อยากให้ลำบาก คือของกินเอาเนาะเถาเนาะ
เพราะว่า ตายายเขาสอนมาแบบนี้
เออ
ที่ให้ลูกหลานลำบากว่าตายายก็ขายหมดแล้ว มีแต่เงินหลังน้อยเท่า
เมื่อคืนทุกข่อยหัวจนเจ็บกรามมันเอา
เฮียนก็เฮียนก็บ่อันนั้นบ่หลังแง่ย่านผู้ย่านเมียขี้คร้านกวาด
เจ็บปวดอีหรือ
แงนเอาพ่อ
กระท่อมนี่สิ
พ่อเอาเจาะนี่
อืม
ห้องครัวหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องห้องไง
ห้องส้วมบ่
มาแล้วมาแล้วพอ
ห้องต้นหนึ่ง
แล้วที่ไหน
เขาไม่หัวซุปเขาสิ
พ่อ
บอสใจดีเลี้ยง
บอสปิง
ว่าจริงๆว่า
บอสปิงไง
เธอไปทำอะไรทำไมพ่อเราไม่อยากคุยด้วย
อืม
เดี๋ยวพ่อจะเอาค่ารถให้เดี๋ยวไป
นี่วันนี้
จากงานจากบัตร
เนี่ย
จากงานเที่ยงคนก่อน
เอ้ผมเมียมัน
ให้ผมไปยังมั้ง
ผมเมียมันแบ่งกันนะ ไม่ใช่ผมอยู่หันไหม
ว่าใจผมด้วย
มอไซค์
โอ้โห
โอ้โห
ครับผม
นอนสลา
ขอบคุณลุงป้างนะครับ
เอามือขึ้นเบิ่งอยู่เตี๋ย
แซ่บปะ
ฉีดไหม
โอ้โห
เพิ่นบอกกล้อมนอนมัดมือ
ก็โอ้โอ้ด้วยล่ะ
โอ้
หัวบ่
ทำไมกินน้อยจังพะนะแล้วบงผู้เบากินตามถ้วยเหรอ
บอลปิงก็สวัสดี
อืม
ด่างไร
กำลังดัง
บอสปีก็สวัสดีครับ
ไข่ก็
เขาบอกว่า
ไก่ก็ลีลาวดีขายก่อยปะ
เขาบอกว่าถ้าคู่นี้ขึ้นบัตร500ก็ซื้อเพิ่มแต่ว่าตอนนี้บอลเหลือเงินอยู่40 บาท
หมดตัวแล้ว
หมดตัวแล้วบอลเหลือเงิน 40 บาท
นี่คนจนผู้ยิ่งใหญ่แล้วว่ะ
เออ
ระวังนางเอกอี
ตอนนี้เป็นคนใหญ่
เอ
อันนี้ของแม่พ่อตั้งแต่ยังลูก
ดีมก็ไป
ใส่ถุง
เรียกไผสันมาเขาถามเอฟซีป่ะ
เอาใส่ถ้วยให้เราไป
คน รักทุกคน
อ่า
ครับ
ให้จานก็ได้
รักน้อยๆป่ะ
ในกอกันนี่กินกระต้มรอเอี่ยมันเย็นวัน
อ๋อ
กินไม่น้ำ
มันสิว่าท่านลูกสิ้น เพิ่นสิเก็บก่อนฉันบ่อิ่มก็สิได้สั่งใหม่
โอ้จังเลยเลี้ยงของกี่บาทนี่
หมดตัวแล้วเหรอ
กินมากินไหมกินปะได้กินปะ
บ่บ่
แม่
มาเลย
อ่าเออจ้า
ผมบ่เรียกอะไรกินน้ำไม่หรอก
มาด่าเยี่ยมขึ้นไหมว่าเยี่ยมบ่ของข้อเจะของเนี่ยสิของกับบ่ของรอเฮาอยู่หั่นปะนะ
ได้อยู่บ่ได้ลงวิ่งกินได้
พ่อนี่ก็ห้าแล้วเหรอวะ
บ่มากบ่
อะไร
มักบ่มัก
มันแหยดบ่
มัก
กินไม่แงนๆเหรอ
ปิงปิงเธอไปกับไผเธอกลับกับไผ
ครับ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 เยี่ยมของแล้ว
เธอกลับกับไผ
อยู่เดียวครับ
อืมอ๋อเขาสิกลับกับซอตัว
โอ้ยระดับบอลเนาะเนี่ยไงเลย
โอ้ยบอลรุ่นบางกันไงว่าบอลก็อยากได้กินข้าวต้มยักษ์เลย
ไปเนี่ยไปเนี่ย
หน้าหน้าหน้าแอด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 
เคยใหญ่หรือเคย
แอดแอดแอดลุงบอกกันตักเร็วหน้าหน้าแอดแอดตักเร็วกับลุงยังบอก
โอ้
ของมาอยู่ของ
โอ้
แซ่บค่ะพี่ไอายเลี้ยงค่ะ
เออพี่ไอเลี้ยง
พี่ไอายเลี้ยง มันอิ่มความสุขจนล้น
แม่แม่บอกอีนา
บอกดีเนาะ
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้โหโอ้โหมามา
เขาเจะสินอนแล้วก็เขาเจะนอนแล้ว
โอ้โอโอ้โอ
เขาบอกว่าปิงปิงน่ารักจัง
ฮะ
ปิงปิงน่ารักจัง
ได้ชุดดิ
อืม
หาบอก
เหรอ
เหรอ
ข้ออย่างข้อของอีหาข้ออย่าง
ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ วันนี้นะคะ
ครับ
เริ่มได้ลูกไม่ถึงเริ่มได้
ปิงปิงนะคะ เลี้ยงบอสปิงนะคะฝากเนื้อฝากตัวน้ำเนเด้อฮาเจียตกปาก
กินน้ำขวดนี่เรื่อง
คนที่เป็นบอสมัน
เอาน้ำไหม
มันต้องเริ่มต้นจากนี่
พี่เอานี่มานะเอาล็อกตู้
คนเป็นบอสมันต้องใจ
รีบเอาน้ำเดี๋ยวเขาจะล็อกตู้
เอา
เขาก็เอาหนึ่งเขาเรียก60 บาทหมด
เอาโค้ก
เขาจะทุ่มเลยนะ
เอาโค้ก
เอาให้คุ้มเลยนะ
เขาก็ทุ่มเลยเรื่องผู้หญิงนี่เขา
น้ำกินโค้กได้ไหมคะ
จะกระจับซอเอ้ยเอ้ยสองซอเนี่ยซอดีซอหมูเอา
สองซอ
เอาให้หมดเลยนี่
ทุกเบิด
ข้าง54
ข้าง54
มันขวดละ
เปียซื้อหยังเปียซื้อหยังส่งรูปให้
แม่เอาน้ำบ่
ซอบิงจริง คนจนวิ่งใหญ่ครับ
เอา
เอานี่
เอาขวดน้ำแม่
บ่ใหญ่จังได๋เบิ่งในจนอ้วน
แม่เอาน้ำเย็น
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ซื้อเสื้อผ้าให้ปิงปิงนะคะ ขอบคุณนะคะ
เป็น
กันคลิปหน้าค่ะ
บ่แม่